รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับพี่บ่าวนะครับ มาเยี่ยมบ้านพี่บ่าวนะครับ มาถึงหน้าบ้านพี่บ่าวนะครับ เห็นแต่นกล้วนๆ เลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่เฉลยของพี่บ่าวนะครับ ย่องแลนกก่อนนะครับพี่น้องครับ ลักแลนกก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ น้องเจ้าบ้านพี่บ่าวสวัสดีครับ
ครับ
กำลังแลนกพอดีนะครับ วันนี้มาเยี่ยมบ้านพี่บ่าวครับ เอ้ย เฉลยนะครับ เฉลย นู่นครับพี่น้องครับ นี่เฉลยนะครับของพี่บ่าวนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ นู่นนะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ บวบครับพี่น้องครับ ลูกบวบ นี่นะครับ นกตั้งล้วนๆ นะครับพี่น้องครับ ไม่มีเตะหนังเลยนะครับพี่น้องครับ สุดยอด สุดยอด ทำพัดลมได้เลยครับพี่น้องครับ พัดลม พัดลม อันนี้นกอยู่ในเรื่องพี่ โอ้ ตัวเย็ดนะครับ นี่ นกเขาล้วนๆ เลยครับ ไม่มีอะไรปนเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เซียนพันเต นี่นะครับ เจ้าของบ้านกำลังยุ่งนะครับพี่น้อง โอ้ <laughs> ดู ต้องดู ดู นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ
อย่าใกล้มานะ
บ้านนะ นั่นนะ ตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ครบไหม
ไม่ครบ ฮะ มึงยัง
นะครับ นี่แล้วเฝ้า เฝ้านกนะ ให้เต็มให้เลยนกตั้งปีเลยครับ
นี่มาแล้วนี่กันนี่ เดินมาแล้ว ครับ
สวัสดีครับ คนสวย สวัสดีครับน้องพวกข้าเร็ว นะครับในบ้านก็มีนะครับในบ้าน มาชมนกเล็กๆกันนะครับ
ปวดรอกมองเลย ไม่กลัวไม่กลัว
นี่นะครับ ตัวนี้ได้ปีนี้ตัวนี้ นกตัวเดียวไหม นี่นะครับนก ตัวผมนะครับนกตัวผม เราไม่ใช่เจ้าของนะครับนะครับแปลกกำลังก็มีนะครับพี่น้อง มันตั้งเป้เลยนะครับพี่น้องนี่นกเข้าเป้เลยนะครับ นี่บ้านอาจารย์เสียนนกนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่งได้มาไหมพี่นี่
ได้นานเลยเว้ย
มันไก่จนก็มีนะครับนี่ใส่ปั่นด้วย
เข้าที่มันก็ แบบลอยอยู่หลังครับผมว่า
อันนี้เรียบร้อยเนี่ยกันมันปีนะ นี่ครับแต่เดินอยู่กันลุยเม็ดนะครับพี่น้องครับ ครับ
แล้วหลังลงกัน
นี่นะครับเป็นหนังนะครับนี่เป็น ในการตาข่ายไว้นะครับ นี่เก้าอะไรวะ <laughs> ตั้งหนึ่งครับเลือกตั้งหนึ่งแป๊บเดียวนะครับ ให้แต่ได้เดี๋ยวเพิ่งได้มา
อยู่หน้าไป
นี่มาปีนะครับผมมาตึงมึนเลยนะครับเต็มบานหมดนะครับ นกตั้งล้วนๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแจ้งปุบปับปุบปับนี่มันปีนะครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด นี่ครับอาจารย์เบา ฮาโลตัสนะครับ นกก็ล้วนๆนะครับนกอื่นไม่มีผล นะครับบินไปบินมา สบายใจ
อยู่หลังผมกัน
นี่จะเลยได้มาตั้งปีใช่ไหมนี่นู่นไหนกลงนู้นก็ นี่กัดไปแล้วกันใช่ไหมนู้
ไม่เลย
เลยพี่ นั่นจะเลยนั่นเลย นี่ก็โอ้ตัวนู้นอ่ำจังเนาะตัวนู้นไอ้กลงนู้นนะ ได้แต่ไกล ไอ้กลงเล็กสี่เหลี่ยมมัน นี่ได้เป็นปีแล้วเป็นนี้นะ
เป็นปีเลยพี่
เราฝึกได้แล้วเป็น เนี่ยครับพี่น้องครับ
ตอนตาเบียร์เลย
ตัวนัว
เดี๋ยวเราได้กินทีหลัง
นกสวยๆเป้นะครับแต่เราเหลือกมาเป็นนกเสียงดีเป้ใช่ไหมนี่
เที่ยงดีเลย
กัดมาเป้นะ
อ่า
แต่เสียงไม่ดีไม่เอานะครับพี่น้องครับนี่คือนก ฟ้าล้วนๆนะครับไม่มีแต่ผลผสมเลยนะครับ นี่นะครับนี่นกเทวา ลมจะฝึกนะครับนี่ นกทอนกรวมฝึกเป้นะครับ มักนะครับพวกเรา มักจริงๆนะครับมักจริงๆไม่ใช่มักเล่นๆ <laughs> อันเดี๋ยวลุดก็ลุดไปเลยนะแต่บินนั่นนะ
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวบินอยู่
เอามาปล่อยเลยพี่
อ๋อไม่ว่ามันลุดไปมั้งไหม
รถมาเมื่อ
แล้วก็ตัดคลิปออก อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวดังอ่ะเที่ยงในไลฟ์ นี่ครับ นี่ปลาข้อนะครับอันนี้นะครับนี่พี่น้อง ผมเคยลงไอ้เล่นะครับนี่คือปลาข้อ นะครับลายแปลกนะครับพี่น้องครับตรงนี้คือปลาข้อ ในมึกหลบพ่อได้พี่
ฮะ
มึกหลบพ่อ
โน่
โอ้หน้าปลาได้ปลอมนะครับนี่อาจารย์เวลาไปตอนนอกกันจมใจกัน มาเนี่ย จมปลาข้อนี่ครับมึกหลบพ่อนะครับตัวนี้ มันไม่กินกับผมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้มึกกับพ่อครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเมื่อวานลบคน
นี่ครับ
มีไอ้นั่นออกมาเลย
นี่ตุ้งมีตุ้งเงินตุ้งทองกันนะครับตี พ่อนะครับพี่น้องนั่นนะครับ เป็นนกแปลกนะครับเป็นนกอ้ายยักษ์นะครับนี่พี่น้องครับ นี่ก็เรียกว่าตุ้งเงินมีตุ้งเงินเตโก้นะครับ พี่น้องเคยเห็นนะครับ ให้ชมกันนะครับข้อง่ายยักษ์นะครับพี่น้องครับ
แต่ข้าวนี่อยากช่วยข้า
นะครับแข็งใหญ่ครับพี่น้องครับนะ
ข้าเด็กกำเลย
เป็นนกตีแปลกนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เล่ไล่นะครับพี่น้องให้เล่ไล่ เล่อาจจะไม่จัดนะครับ นี่ครับไล่ นะครับ อันที่เล่ไล่เป็นก็เล่ไล่นะครับผม นะครับ ตัวนี้ไม่โตนะพี่ว่านะ
ฮะ
ตัวนี้ไม่ต่ำดอกโตนะ
ดำ
ต่ำกันเนอะ
เดี๋ยวก็ฮัดนะไปตัวเลย
ได้นั่นหรือไม่ปีตัวนี้
ฮะ
ได้นั่นหรือไม่
2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีนะครับพริกซอยพริกซอยพริกพงนะครับพี่น้อง ซอยสีแดงนะครับซอย
ตัวก็ได้วันนั้นเห็นโรงเรียนนะ
เนี่ย นี่ติดได้ติดน้ำกีฬา นะ
ไปโรงเรียนนะ
อ๋อตัวนี้แต่ว่าไม่เลี้ยวตัน เนี่ยครับพี่น้องครับติดได้เมื่อวัน เสาร์ก่อนนะ อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ครับตัวนี้ มีขีดมีสีดำเหมือนวัวด้วยนะครับพี่น้อง มันนี่แปลกๆคือไกลๆมี จักเหมือนวัวสีดำนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ช่วยจังพี่นะตัวนี้ น้องท้อเลยใช่ไหมนี่
ฮัดอยู่พี่
นี่ครับ
นั่นดิวมัน
เนี่ย
ดิวตั้งแต่บน
ไอ้ตรงใหญ่เนี่ย
นี่ตัวบนนี่
วันนี้ในจมเรือตันดูดิ จมเรือตันกันนะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ไม่ตัน
มันเลี้ยวแกม
ดิวเกม
นี่ขึ้นมาตักใต้นะครับพี่น้องลูกเบ้าลูกเบ้าพี่เบ้านะครับนี่ลูกเบ้านะครับ เนี่ยกับวัวเลี้ยวพี่น้อง ที่ผมว่า มันมีไก่จุกนะครับพี่น้องเดี๋ยววัวถ้าว่า พี่น้องสังเกตนะครับมันมี วัวกลมๆสวยๆแล้วก็มีไก่ ก้นจุกแต่วัวนะครับพี่น้องครับ แต่ตามสังเกตของผมนะครับแล้วถึง เขาเรียกว่าเข้มตานะครับหรือว่าซ่อตามันจะ ไม่จนตานะครับมัน จะ ลึบลงหลางนะครับ
แล้วมันมีคู่อะ
นะ
มันมีนะ
เออ
ไม่ตรงเกี้ยวนี่ตรงเดี๋ยวว่าเต้าเดียว
อ๋อ นี่เสี่ยงกันเพื่อปีตัวนี้
เรื่องไปวิบกลุ่มดิ้ง
มันคู่หรือไม่แต่ว่าตั้ง
ฮะ
คู่หรือไม่แต่ว่าตั้งเก
ไม่รู้ หน้ากู
ตัวนี้
อย่าลองแต่ชุนเดียวต่อไปขั้นมาขั้นมา
ตัวนี้ฮะ
ลองไปขั้นมาขั้นมา
อ๋อ นี่นะครับดิวตันนะครับพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ขั้นแล้ววะตัวนี้
ไม่ติดนะครับพี่น้องครับนี่ตรงนี้ นั่นนะครับตัว สายมือเลี้ยวตันนะครับพี่น้องครับ นะครับนก
คนที่กูไม่กูแล้วนะเดี๋ยวหมามากันกูจะตั้งนาน
อ๋อนกมันอยู่กันทุกวันแต่ว่านะมันนั้น
มา
อ่างเกอร์ อ่างเกอร์ อ่างเกอร์
นะครับสวยนะครับนกเลี้ยวตันตัวนี้นะครับ
อ่างเกอร์เลยลูก เอออ่างเกอร์เลย
นกหมากเลยผมก้าวมาถึงไม่มีเตเลยนะครับพี่น้องครับไม่มีเตมีเตว่างแต่ในบ้านแกจริงๆนะครับนกกันนกเอาล้วนๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ชอบปานจะกลืนลงไป แต่มันเยอะ
นะครับน่าจะ ยังไม่ ยังไงนะครับยังไงอยู่นะครับไม่เอานะครับ
ซื้อมาแบบไม่เคยกิน ก็ซื้อมาแบบไม่เคย
ยังกี่ตัวของผีเลี้ยวตัน
แก้วมันกินกันมากเลย
ตัวเดียวนะ
เดี๋ยวนี้
ไปตันเนี่ย
ครับเนี่ยพี่น้องเลยแต่กับนกเลี้ยวตันมันน่ายากนะครับพี่น้องครับ หน้าของผีว่านกเป็นเตี้ยโรยนะครับนี่ไม่ใช่อีติดนะครับเป็นเตี้ยโรยตัวนะครับ น่ายากนะครับนกเลี้ยวตันมันไม่ใช่มีได้ทุกคนนะครับพี่น้องครับ
เอาออกมาห้างก่อน แต่ไม่ห้างมากูมั้ย
ครับ
ตีเบิดเลยไงเนี่ย
ไม่ได้หรอ
ทาง ของนี้โอน
นู่นแต่ในกลุ่มนู่นแต่กัดร่มไปแต่ว่านู่นร่มออกมาพี่นู่น
แม่
ว่าส้มมั้ย
ในนู่นเข้าไม่ได้นะครับในนู่นเป็นเตะของ มาหาเป้านกแกนะครับ
เรียกไปเรียกไป
ว่าแค่ไป
นี่ก็ปั๊ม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 
อันนู้นปอหน้าไล่อันลูกร่มเดี๋ยวพี่ ลูกมาเลยฮะ
มาให้ผมตอบมาได้พี่
อ๋อตัวมาได้นะตัวว่าไล่นะ
เออ
ปอบอกปลาหน้าไล่
นั่นนะแกว่าไอ้น้องเกดที่ถือ3,000นะ
อ๋อ
ปีข้าวข้างละเส้น
ปีอ๋อตัวปีเก้ากลางเต้นเนี่ยร่มเหมือนเมียที่ไหนพี่
เมียกับน้องเกดนะ
อ๋อแม่ลูกเชียร์กันเนอะ
ลูกเสือ
นั่นนะครับ ปีเก้าปลานะครับแต่ว่าก้าวไปใต้ไม่ได้นะก่อนตรงนั้นมาอยู่นะครับพี่น้องครับ ไม่ไกลนะครับปีเก้าปลาวัวเก้ากันนะครับดัง
ลูกกูเลยเร็ว
เลี้ยวตันคู่แล้วครับพี่น้องครับ นั่นนะครับเลี้ยวตันนะครับตัวเตะคู่
ตอนนี้เสียงเล็ก ยังมากับกูเลยเนี่ย
นะครับมันนายกลองนะครับเมื่อกี้นั่นเลี้ยวตันนะครับตัวนั้น
มาลูกมา
ไล่สวยนะครับพี่น้องครับ
มันนั่งกิน
อายุกลงได้แล้วนะครับแต่แกไม่ฝึกเป่าต่อนะครับตอนนี้
ไม่ผมไปออโต้แล้ว
ออกต่อแล้วได้เลยได้ไหม
ได้ทุกบาทด้วย
อ๋อได้เลยที่ว่าตัวแล้วนะครับจะได้ เสียงสวยดีเบีย กลมดีนะเสียงนะหน้ากว้าง อยู่ตันนะครับพี่น้องครับ
วันนั้นไม่คุยเลยไอ้ควายเลวว่ะ เราเสียอะไรกัน
เล็กสุดเลยตัวนี้ นะครับนี่ครับอาจารย์ตันในติมีนกมากว่านี้ นะครับ
เดี๋ยวตัวนี้กันไหน
มาแลกกันนะครับ ต้องอาจารย์เบานะครับอาจารย์เบาสุรัตน์นะครับสุรัตน์โลตัสสุรัตน์ สุดยอดนะครับพี่น้องครับ
นี่ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้เนี่ยแล้วก็ด้วย
อ๋อ ตัวนี้ตัวได้ปีตัวเนี้ย
เรียนกับก็
แดงด้วยนะตัวนี้นะ
อืม
แดงแป๊บเลยนะอยู่เมื่อมาแดงปุ๊บเลยแดง
เนาะเจ็บประตูแตก เจ็บประตูแตก
เนี่ยอย่างร้อยวะนะ
ย่อยกันหนกลิ้วนี่นะ
เฮ้ย
นกมันอยู่หมากๆวันนี้มันคือกร้อยนะ แว่นตึงกันไปนี้เลยของปีนะ <laughs> มาดักล่างเลยกับไอ้นกเลยนะครับมัน <laughs> กับผมเลยนะครับ
ตอนนี้ครูอย่างร้อยแล้วไอ้เรียกว่าอะไรผมว่า
อบรองกันนี่ตัวนี้นะ
ฮะ
อบรองกันนะ
ผมพาต่อแล้วเมื่อตัวนี้
ได้เลยไหมตัวเนี้ย
ยายที่บาทตัวอะไรนี่
อ๋อ ตายคู่แบบนี้คู่แบบ
อ้าว เลยดิ
นี่ไปจากให้หลอกเองพี่แล้วนะ
เราเองไปค่ายกัน
เออ
เฮ้ย
กับเครื่อง นะครับอาจารย์นกเตธรรมทะนะครับพี่น้องครับเป็นอาจารย์นกเตวา ประหยัดนะครับพี่น้องน่ากิน ไป ต่อนกปลาเม็ดไปกันนะครับปลาเม็ดไปกันตกเม็ดตุงเม็ดล่างนะครับพี่น้องครับ
ไม่กลัววันนี้ว่าไปเทียบเลย
ขึ้นกลองนะไอ้กลอง
ตอนนี้เที่ยงอร่อย
นี่อ่ะ
นี่
เอาตัวตีเอาไปล้างเนี่ย
เออ
เชียงไหนปีตันเชียงเล็กกันเนอะ
เรื่องไปอยู่กลาง
เชียงกลาง
เล็กไปกลาง
ครับ
จากกลางไปเล็ก นี่เกมไหนไม่เกม เดี๋ยวเตรียมเอาไว้
นะครับ มันจะเลยด้วยๆนะครับพี่น้องก็แกจะเลยด้วยๆฐานในตีต้นใจก็ ตักใต้มาได้นะครับจะเลยนะครับนก ตัวนี้อย่างใหญ่เลยพี่นะตัวนี้นะเลี้ยวไม่ตันใช่ไหมตัวนี้
ไม่กัน
โอ้อย่างใหญ่เลยตัวนี้ น้ำนกปีราบเลยไล่ตัวอัน เนี่ยครับพี่น้องครับวันนี้ มาเยี่ยมบ้านอาจารย์บ่าวนะครับมาเล่นกกันนะครับพี่น้องครับ ครับขอฝากผมปาอ้อมโคนะครับพี่น้อง ให้เรียกอาจารย์นก สุราษฎร์นะครับ มีนกดีๆมีนกสวยๆอยู่ในกรอบกล้อง นะครับ มีจะเลื่อยเยอะแยะเต็มบ้านเม็ดนะครับพี่น้องครับต่อนก จะเลื่อยจะบุญรถก็มาร์กนะครับพี่น้องในนี้
บนรถก็เปี้ย
บุญรถเป้นะ <laughs> จะเลยจะบุญรถเป้นะครับพี่น้องติดได้มานะ ครับ
ได้ไม่ถือว่า
เลี้ยวกันกับบุญรถได้อยู่
บนรถ
นี่จะเลยบุญรถนะครับดีๆนะครับ นกเลี้ยวตันนกร้อยรอบคอนกปลาข้อนะครับพี่น้องครับ
นี่บนรถตะเบ้
ในตรงนี้นะครับที่มาบุญรถนะครับพี่น้องครับจะเลยบุญรถตั้งปี
นั่นในกลุ่มมันเบ้นะบนรถเบ้
ลงเสียรอยนี่นะครับนี่ มันดินนะครับเมื่อกี้ผมเข้านี่ครับพี่น้องครับ นั่นนะครับนกเขา
หลังข้างหลังข้างบน
ล้วนๆนะครับพี่น้อง เมื่อกี้มันดินนะครับมันดินหมากนี่มันเริ่มนิ่งแล้วนะ
นี่ก็มันนี่กลุ่มเล็กนี่
ครับ
อ่ะ
ตรงเหล็กนี่ก็มันปีนะครับพี่น้อง ช่องกลงตัดไปนู้นเป็นกลงพอ นะครับ นู้นเตียบเลยนู้นพี่
อ่ะ
ตีอยู่ใต้นู้นเตียบเลยนก
เล็กสวยเล็กเอาแค่ได้เอาไป
อ๋อ เนี่ยครับ เก็บไม่ใกล้นะครับพี่น้องไม่ใกล้แล้วก็ ดูแลอย่างดีนะครับพี่น้องตัวไหนตีใกล้ก็ดูแลรักษานะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงกั้งไว้แล้ว เลี้ยงกั้งไว้เฉยๆนะ ตัวนี้คลายกับรักษานะครับตัวนี้เป็น ตาเปียกกับรักษา นะครับรอเวลานะครับนี่จำไว้นะครับจำไว้รอเวลา ทำเป็นนกโตนะครับพอได้มาแล้วก็คือเที่ยงดีเป้นะครับอีกร้อยไปกันเสียดาย ครับมักนะครับพี่น้องครับนกเขา
นี่ต่อไปได้หน้านั้น
เนี่ย ที่ได้น้ำกีฬาเออ
อ่า
ช่วยพี่เนาะ
อ่า
ช่วยมากเลยตัวนี้ ผมว่าตำนกโตได้ไปตัวนี้ คืออะไรไหมไม่ใช่ นะครับ เนี่ยครับบ้านพี่เบ้านะครับพี่น้องครับ
ไอ้นั่นกู
ครับ สำหรับวันนี้ก็
บุญมี
นะครับเยี่ยมบ้านพี่เบ้านะครับขอบคุณมากครับพี่เบ้าครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมกับพี่เบ้าก็ต้อง
บุญมีคู่
เอาเป็นมีคู่แล้ว ครับแล้วก็จบคลิปตอนนี้นะครับพี่น้องครับผมหนังจมนกพี่เบ้าสักแป๊บเดี๋ยวผม นะครับ สวัสดีครับ
ไม่เอาเก้าอี้เลยเว้ย